สำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำร้านจูนปิโกที่ถูกสะดวกปลอดภัย รีวิวแน่นๆจากผู้ใช้งานจริง อย่างเช่นแพ็กเกจนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 499 บาท หากท่านเติมกับร้านนะครับผมทางร้านจะลดเหลือแค่ 434 บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลย หรือกดสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณตอนนี้ได้นะครับผมแถมทางร้านเปิดบริการ 24 ชั่วโมง กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม CookieRun Tower of Adventure กับผม NT Channel นะครับคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมารีหาออฟที่ผมอยากได้นะครับผมรวมถึงพามาส่องอุปกรณ์ที่ผมจะใส่ให้กับตัวละครตัวใหม่นั่นเองนะครับซึ่งทางเกมก็ได้ออกมาบอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าจะเป็นตัวละครคุกกี้รสเลมอนนะครับผมตัวละครตีไกลธาตุแสงนั่นเองนะจ๊ะผมบอกได้เลยว่าผมต้องมีนะฮะผมขอสัก2ดาวถึง3ดาวแล้วกันกำลังดีเลยนะครับก็ไม่ขออะไรมากไม่ได้ขาดไม่ขออะไรมากนะเนี่ยซึ่งณตอนนี้ครับผมเพื่อนๆก็ดูเงินแล้วกันนะครับตอนนี้เกือบ7ล้านเลยนะผมเตรียมไว้เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในกระเป๋าผมนะตอนนี้นะฮะผมบอกเลยว่าผมใส่สุดแน่นอนนะครับวันเดียวผมต้องปั้นให้สุดแน่นอนนะฮะรวมถึง XP เนี่ยถ้าจะปั้น1ตัวละครนะครับผมประมาณ595ถึงประมาณ600เนี่ยกำลังดีนะครับผมยังไงก็ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับในการปั้นให้ตัวละคร limit level นะครับ รวมถึงสำหรับหินที่อัปเกรดนะครับผมก็ใช้ประมาณ900ถึง1,000นะแต่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมมีของรอแน่นอนนะครับผมถ้าไม่พอนะผมใส่สุดเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาส่องกันดีกว่าว่าณตอนนี้ผมใส่เป็นอุปกรณ์ประมาณไหนละกันนะครับผมก็ได้เตรียมของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับผมจะเป็นสายนี้เลยนะสาย crit damage นะครับเพราะว่าจากที่ผมไปส่องเซิร์ฟอังกฤษมานะครับผมที่เซิร์ฟ beta นะ ตัวละครของเขานะครับผมเหมือนที่แบบอัพเป็น2ดาวหรือ3ดาวเนี่ยแหละผมไม่แน่ใจนะครับผมจะเพิ่ม crit damage ให้กับตัวมันเองไงผมรู้สึกว่า crit damage น่าจะแรงนะในด้านสายนี้นะฮะผมก็เลยแบบใส่ crit damage แบบสุดๆเลยละกันนะครับผมอยู่ที่ 195% นะครับตอนนี้ยังไม่ได้รีหาออฟรองนะและรวมถึงนะครับช่องแรกเนี่ยผมเพิ่งลองเปลี่ยนดูนะครับแต่ที่ผมเพิ่งทำเสร็จสดร้อนๆเลยคืออันนี้ครับทุกคนนี่เป็นสายโจมตีไปก่อนนะครับเห็นปะโจมตี3ช่องเลยนะครับแต่ถ้าตัวละครมาจริงๆแล้วถ้าผมอ่ะต้องการเล่นจริงๆผมอาจจะใส่เป็นอันนี้แทนนะฮะเป็นแบบเพิ่มความเสี่ยง crit damage ไปเลยนะครับช่องที่2ก็จะเป็นอัตรา crit นะฮะรวมถึงศักยภาพเนี่ยผมขอแนะนำไปในด้านเจาะเกราะหรือแบบว่าในด้านที่แบบเพิ่มอัตรา crit อะไรเงี้ยนะกำลังดีครับหรือว่าเพิ่มแบบ crit damage ไปเลยละกันนะครับรวมถึงช่องที่3นะครับผมก็ใส่ไปอัตรา critical นะฮะรวมถึงศักยภาพเนี่ยผมขอแนะนำเป็นในด้าน crit damage ละกันนะครับช่องที่4นะครับก็เป็น crit damage นะครับแล้วก็ขอแนะนำเป็น crit damage ละกันนะครับขอให้แบบ crit damage แรงๆไปเลยละกันนะเพราะผมรู้สึกว่า 49% อัตรา crit เนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะครับกำลังดีเลยนะครับไม่ได้แย่เลยนะเดี๋ยวเราก็จะปั้นแน่นอนนะครับสำหรับคุกกี้รสเลมอนของเรานั่นเองนะจ๊ะ รวมถึงนะครับผมเดี๋ยวเรามารีหาออฟกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับตัวของที่เราอยากจะได้ถ้าพูดตามตรงนะฮะเงิน7ล้านนี่ผมเตรียมไว้นานมากๆเลยนะครับผมกว่าจะทำได้นะทุกคนนะก็ภาวนาแล้วกันนะครับผมขอให้มันออกมาใน ID เราก่อน <laughs> วันแรกเราต้องใส่สุดกันแน่นอนนะจ๊ะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามารีหากันก่อนละกันเนาะโอเคครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปต่อนะทุกคนนะณตอนนี้ผมมี Code ใหม่มาให้กับเพื่อนๆนะครับผมประมาณ6โค้ดได้เลยนะครับผมก็มี300เพชรรัวๆเลยนั่นเองนะครับผมรวมถึงมี1,000เพชรด้วยนั่นเองนะครับโดยรวมก็รับไปเลยนะครับผม 2,500 เพชรนะครับผมสามารถกรอกได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปของผมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เลยนะครับบนหน้าจอนี้นะฮะทั้งหมดนะครับผมก็รีบกรอกก่อนที่มันจะหมดเขตละกันนะจ๊ะเอ้ยลืมไปทุกคนผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งละกันนะครับสำหรับที่ใครนะครับผมไม่อยากเล่นเซตสีม่วงเนี่ยถ้าเซตสีแดงนะตอนนี้นะครับผมสายฟรีก็สามารถเล่นได้ด้วยนะครับผมก็คือนี่เลยนะทุกคนนะสำหรับของแจกฟรีนะครับขนนกน้ำตาลนะครับก็สามารถใส่ได้นะเพราะว่ามันจะมี orb นี่ทุกคนสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 50% นะครับผมรวมถึงเพิ่มความเสียหายธาตุอีก 20% นะฮะโคตรดีครับผมสำหรับตรงนี้นะครับถือว่าไม่แย่เลยนะฮะรวมถึงศักยภาพนะครับเน้นไปในด้าน crit damage ไปเลยนะทุกคนนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นอุปกรณ์แดงนะครับของฟรีเนี่ยดีสุดๆแล้วแหละนะครับผมบอกได้เลยแต่ที่ผมไม่ใช้เพราะว่าผมอยากให้ครีมโซดาเป็นตัวละครสุดของผมใน meta ของแบบใน ID ของผมนะโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มรีหา orb กันเลยละกันนะจ๊ะตอนนี้มีอยู่20กว่าใบนะทุกคนนะไปครับผมเราต้องใส่ให้หมดนะครับผมณตอนแรกนะครับผมเราขออนุญาตใส่ไปก่อนละกัน <laughs> เราได้อะไรเราใส่ไปก่อนละกันนะครับไปเราอัพไปเลยครับ ไปจ้ะ มาภาวนานะผมขออัตรา crit damage เยอะๆละกันนะครับผมเพื่ออะไรเหรอเพื่อเราอยากจะได้แบบของใช้ยาวๆ <laughs> มาไหมโอ้โหขยาย debuff มาทำไมวะเพื่อนมาหน่อยเอ้ยอันนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมความเสียหาย crit damage เนี่ย 17% ครับไปเดี๋ยวเราขออนุญาตรีให้ครบทุกอันก่อนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเล่นเกมนี้นะครับถามว่ารีตรงธาตุเพื่ออะไรนะครับถ้าเรานะครับผมทำศักยภาพเป็นธาตุนั้นๆครบ4ชิ้นนะครับเราจะได้เพิ่มความเสียหายธาตุแสง 30% รวมถึงพลังโจมตี 20 หน่วยนั่นเองนะฮะผมเลยแนะนำนะครับผมว่ามีอะไรก็ใส่ไปก่อนละกันนะครับแต่อันนี้จะตัดสินใจยากหน่อยนะครับเพราะเป็นระดับ epic เลยโอเคก็ภาวนาละกันขอให้มันออกมาดีๆหน่อยเอ้ยแต่เรายอมเสียไปเลยครับ คือผมพร้อมแลกในอนาคตอยู่แล้วเราพร้อมใส่ครับ <laughs> แต่เนี้ยแหละโหแม่งเสียดายจัด โอ้โห แต่ถ้าใครไม่อยากทำแบบผมนะฮะเพื่อนๆก็สามารถไปครับอุปกรณ์มาเล่นได้นะสำหรับผมอะผมว่าไม่ได้แย่เลยนะฮะอุปกรณ์สีม่วงมันหาไม่ได้ยากนะครับผมแต่ที่ผมทำเพราะว่าผมรู้สึกว่าของฟ้าผมมีสุดแล้วไงผมก็เลยเอาของอันนี้มาใส่เลยละกันนะครับผมโอเคประมาณนี้ละกันเนาะเห็นไหมครับ crit damage ถือว่า238แล้วนะก็ถือว่าเยอะขึ้นแล้วนะแต่ยังไม่หนำใจครับผมเราต้องอัพไปอีกครับ ไปครับอันนี้ยังเป็น common อยู่นะฮะขอเปลี่ยนให้เป็นแบบดีๆหน่อยเอ้ยอันนี้อัตรา cri ว่ะอัตรา cri ว่ะไม่เอาครับเราขอ crit damage ได้ไหมเพื่อน crit damage ได้ไหมขอแบบหนักๆได้ไหม โอ้โหพลังโจมตีมาครับผมช็อตนี้พลังป้องกันต่อครับโอ้โห กว่าจะรีหา orb ดีๆได้มันยากจริงๆครับเพื่อนๆ <laughs> พลังโจมตีเพิ่มขึ้นธาตุแสงเราไม่สนครับธาตุลมโอ้ยมาทำไมเนี่ยเพื่อน รีไปแบบไวๆเลยจ้ะโอ้โหมาดิ ไปต่อครับโอ้โหธาตุไฟ โอ้โหพามาดูคลิปเกลือๆอย่างนี้ดีกว่าโหคลิปสุ่มมันเยอะแล้วครับผมเรามาดูหาออฟลองแบบเกลือๆกันดีกว่าโอ้โหธาตุมืดด้วย ยังไม่หมดครับทุกคนเรายังมีอีกนะฮะตอนนี้เราเตรียมไว้อยู่8ใบครับเพื่อนๆไปหมดครับ ดองของรอเอ้ยเรายังมีอุปกรณ์นี้อยู่นะครับผมเรากดไปเลยละกันนะฮะหวังได้อยู่ไหมหวังไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ไปครับผม ปึ๊บของม่วงมาชิ้นเดียวเองนะฮะโอ้โหโคตรจะเกลือ ไปครับมาไหมไม่มาอยู่แล้วแหละเราหวังไม่ค่อยได้แล้วนะฮะ ไปครับผมไปกันต่อครับอยากได้ crit damage เยอะๆครับเพราะผมรู้อัตรา crit มันเยอะแล้วนะฮะ ไปครับธาตุน้ำครับไม่สนใจครับ โอ้โหพลังโจมตีครับผมมาไหมธาตุดินมาไหมครับผมธาตุลมโอ้โห epic ทั้งทีแม่งได้ไม่ตรงธาตุซะงั้น มาไหมธาตุมืดโอ้โหทำไมมันชอบมาแบบนี้ให้เราตลอด HP ครับผม มาไหมโอเคครับทั้งหมดก็ประมาณนี้ <laughs> อย่างที่บอกไปเลยนะฮะเราจะใส่สุดแน่นอนนะครับผมถ้าเจ้าคุกกี้รสเลมอนมาเองนะครับพวกนั้นตอนนี้ผมก็เตรียมของไว้เยอะมากๆแล้วนะครับน่าจะพออยู่แล้วแหละนะครับในการที่ทำน้องเขานะครับผมรวมถึงอุปกรณ์นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอุปกรณ์กันยังไงเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ได้แล้วกันนะครับผมว่าสายนี้กำลังโอเคหรือเปล่าเพราะว่าผมอ่ะรู้สึกว่าแบบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับผมในการที่เน้น crit damage เยอะๆนะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมต้องเปลี่ยนออฟอยู่แล้วแหละเพราะว่าตอนนี้อัตรา crit ดูดิแม่งได้ทุกช่องเลยนะครับผมโอ้โห 71% เยอะมากเดี๋ยวผมอยากได้สักประมาณ 240-250 กำลังดีนะครับแล้วค่อยไปบวกกับดาวที่มันจะเพิ่ม crit damage ของ skill อีกนะครับผมบอกเลยว่าแรงแน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเงินหรือ XP ตอนนี้ผมเตรียมไม่หวั่นไม่ไหวแล้วแต่เราต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่า 19,000 เพชรเนี่ยจะพอสำหรับคุกกี้รสเลมอนของเราหรือเปล่านะทุกคนนะโอเคซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกนะครับผมเรามารีออฟหารอตัวละครตัวใหม่ละกันนะทุกคนนะก็ไม่มีอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นคลิปเกลือๆของธาตุแสงให้ทุกคนดูนะโอเคผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอวันหน้านะครับผมคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับและเจอกันครับผมบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.